พี่แอดพี่แอดแอดพี่เด่นไปภูกระดึงก่อนนะ
ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะ อยู่ตีนภู เดี๋ยวเรารอชั่งน้ำหนักแล้วจะขึ้นภู โอเคเจ็ดโมงขึ้นแล้วนะคะ ดูกันว่าเราใช้เวลากี่ชั่วโมง
ไหวไหมครับ บอกเฮียหน่อย
ไหวค่ะ สู้ๆ
เฮียไม่ต้องห่วงแต่แอนจัดการได้
ตัวไปเท่าไหร่เอ่ย
ใบละสี่สิบบาท นี่คณะเราหกคน
เอาแล้วของพี่แอดอ่ะ
เออของพี่แอดไปไหนวะเนี่ย ไปไหนใบละร้อยตกหล่นตกหล่น
เหนื่อยมาก
พี่แอดพี่หมดเลยค่ะเฮีย
มีเวลาทั้งวัน ตอนนี้กี่โมงครับ นะทางเรียบนะ อันนี้พี่แอดเดินได้แน่นอน แต่ก่อน
โอเค
ให้เฮียเดิน
อยู่
เมื่อกี้พี่ตู้เดินมาพี่ตู้แม่งล้ม ขาอ่อน นึกในใจชิบหายแล้วกูสอบแพกนี่ สุดยอดเนาะ
ยอด พี่แอดไหวไหมซีไหวนะ
พี่แอดไม่ไหวหรอกแอดต้องแข่งรถอย่างเดียว กิโลอันนี้กิโล สี่โลกิโลคะ สี่โลคูณสามสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาท โอ้ อยู่พอแล้วนะคะ พอหนึ่งค่ะโอ้
ตอนนี้เวลาบ่ายสองครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเข้าบ้านพักกันนะคะ บ้านพักเราจะเป็นบ้านพักโซนเรือนแถว
อืม
ก็คือหนึ่งห้องนอนได้สิบคนนะคะ
ครับ
ไอ้ยะ
ถ้าพี่แอดมาพี่แอดนอนได้ไหม
พี่แอดมาก็นอนได้
เออแต่พี่แอดไม่มา
แต่พี่แอดไม่มา โอ้โห เสียใจมาก
ถูกต้อง
พี่แอดเดี๋ยวพี่แอดออกมานอนเลยอ่ะ ที่นอนเหลือบานเลยอ่ะ
ไม่เคยมีไฟนี่ แต่ไม่มีปลั๊ก
บ้านเหรอคะอันนี้ห้องน้ำ
โอ้โหแอด
ตื่นเต้นเปล่าตัวเป็นๆบุรุษคนเดียว
ถ้า ตัวเป็น เจอท่าแสดงว่าเรามา
ถึงแล้ว
ถึงภูกระดึงแล้ว
แอดไม่เจอดิแอดไม่เคยเจอ แอดเคยเห็นท่าหรือเปล่าแอด
แต่แอดจะกินแอดหรอ
ขอซูมดูแผลหน่อย
ไอ้ยา
เฮียว่า
จิ๊บจิ๊บ
สรุปว่าพี่แอดมาได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ อันนี้พี่แอดกินได้ไหมพี่แอด
ได้
พี่แอดกินได้เหรอ
ได้ กินได้ค่ะ
อ๋อแต่แอดมาไม่ถึงใช่ป่ะ
แอดมาไม่ถึงนะคะ ไม่มีบ่นจ้า
เมีย เมียยังไม่เคยทำให้
นะอร่อยนะ อันนี้กำลังกินอยู่นี่เดี๋ยวดูของพี่โอ
อาร์ตหมู คุณมาไม่ได้หรอก คุณอ่อนมาก
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้น ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยังจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
แอดไม่มาแอดมาแล้วนะ
มาแทน มาแทนให้
จะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
แต่ถ้าไปแปดโล
อาร์ตหมูเดี๋ยวเราข้ามน้ำตกนี้ไปก็จะไปฝั่งอ่า เขาตะนาวศรี แล้วเราจะข้ามไปพม่า แต่แอดหมูมาไม่ได้แน่นอน เพราะแอดอ่อน
ไปไหนแล้ววะ เราอยู่ไหนพี่เดชเราอยู่ไหน
เมื่อเช้าพี่โทรหาพี่อุ้มอ่ะพอโทรหาพี่อุ้มพี่ถามว่าอุ้มเหรอก็ถามว่าอุ้มอยู่ไหนอยู่ภูกระดึง
<laughs>
พี่ก็เลยงงว่าแล้วแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เล่าให้ฟังแล้ว
แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้วันที่สองนะคะ แล้วเรากำลังจะไปผาลมสัก ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด
แอดเดินไม่ไหวสรุปแอดเดินไม่ไหวแค่นั้นล่ะ
พี่โอมข้าวอร่อยไหม
อืมหมูเค็มข้าวแข็ง
อ้ยะ ได้แน่
อะไรนะ
อันนี้ที่ไหนเอ่ย
อันนี้อะไรนะผาลมสัก
ผาลมสักเราใช้เวลาเดิน
แอดเป็นไงบ้าง
อะไรอ่ะเหนื่อยมาก
เฮ้ยสุดยอด
เก้าโมง
สุดยอดอ่ะแอนเดินไม่ได้
พี่แอนรักษาตัวให้ดีกว่านี้นะ ถ้าจะมาแต่อย่ามาชวนพวกฟรีนะ
ส้มตำอร่อยมาก อร่อย
เราใช้เวลาหกชั่วโมง
พรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะคะ ครั้งเดียวพอ ถ้าแอนมานะ จะมากับคนอื่นนะ
งั้นกินได้ไหมอย่างนี้กินได้
กินได้
แต่มีโอกาส
กินได้แต่มีโอกาสกินไหมไม่มี
แต่ ไม่มี
จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
อ่า ลงลงกี่โมง
ฝัน นั้น ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยังจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฉันรักเมืองไทย ฉันรักเมืองไทย รักเมืองไทย
เรียบร้อยแล้วหนึ่งศพ น้ำตาลต่ำ
เรารักเมืองไทย
แถมจ้ะ แล้วก็แถม
นี่ก็แถม
แล้วก็แถม อันนี้ยังเอาไม่กินอีก
โอ้มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
มารอบที่สอง
โอ้โห